สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเสนอเตียงตัวนี้จะเป็นเตียง3ไกนะครับฟาติมานะครับตัวนี้เหมาะกับการที่ทำกายภาพนะครับตัวนี้นะครับจะมีเสาโหนให้นะครับ จะเสียบได้หัวท้ายซ้ายขวาของเตียงได้หมดเลยนะครับ หัวท้ายตัวนี้ก็ถอดได้นะครับในกรณีที่ว่าลูกค้านะครับอยากถอดหัวสระผมก็จะมีตัวล็อกตัวนี้นะครับตัวล็อกตัวนี้ดันตัวล็อกตัวนี้ลงซ้ายขวา นะครับแล้วก็ยกขึ้น พอยกขึ้น สังเกตว่าตรงนี้นะครับมันจะมีบ่าล่างบ่าบนนะครับยกออกจะมีบ่าล่างกับบ่าบนนะครับลูกค้าเสียบให้มันตรงนะครับ บ่าล่างบ่าบน โอเคแล้วก็เอาตัวนี้นะครับล็อกอีกทีหนึ่ง ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับส่วนราวด้านข้างนะครับราวด้านข้างจะเป็นอลูมิเนียมสไลด์นะครับ วิธีการใช้งานนะครับเราบีบตัวนี้สีแดงบีบขึ้นบีบลงทุกครั้งนะครับบีบสไลด์ลง แล้วก็บีบสไลด์ขึ้นนะครับ บีบขึ้นบีบลงถ้าเราไม่บีบเนี่ยโอกาสที่เดือยมันกระแทกกับพลาสติกตรงนี้นะครับเดือยตัวนี้มันมีโอกาสที่พลาสติกแตกหรือว่าเดือยหักนะครับ ส่วนฟูกนะครับฟูกตัวนี้จะเป็นฟูก4 ตอนนะครับเป็นฟองน้ำอันนี้เบาะจะเป็นผ้านะครับ ส่วนพื้นเตียงเป็นพื้นเตียงเจาะรูเป็นพื้นเหล็กเจาะรู ส่วนล้อนะครับ ล้อจะล็อกได้ทั้งหมด4ล้อนะครับ ล็อกแยกทีละล้อล็อกได้4ล้อวิธีการล็อกลูกค้าใช้เท้าเหยียบตัวนี้นะครับตัวยาวนะครับเหยียบลงวิธีการปลดล็อกลูกค้าเหยียบตัวนี้ตัวสั้น นะครับ4ล้อเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นเตียงกายภาพจะเหมาะสังเกตว่าด้านล่างเนี่ยคานตัวนี้นะครับคานตัวนี้เขาสามารถยันพื้นเลยนะครับเหมาะกับการขึ้นไปทำกายภาพนะครับ จะยันพื้นคานตัวนี้จะมีด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ส่วนมือหมุนจะมี3ตัวเหมือนกันนะครับด้านซ้ายมือคือตัวปรับหัว ตรงกลางคือปรับความสูงของตัวเตียงด้านขวามือคือปรับขานะครับวิธีการปรับนะครับดึงตัวนี้ออกมานะครับกางตัวนี้ออกหมุนตามเข็มนาฬิกาโดยเริ่มจากการปรับขาขึ้นก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราปรับหัวก็ขึ้นมาก่อนเลยเนี่ยโอกาสที่คนป่วยจะไหลมาท้ายเตียงมีนะครับ เราควรที่จะปรับขาขึ้นมาก่อนหน่อยนึงนะครับพอได้ระดับเราก็ดันตัวนี้เก็บพับตัวนี้เข้าจะได้ไม่เกะกะนะครับหลังจากนั้นเราค่อยมาปรับหัวขึ้นนะครับดึงออกมา หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับทุกตัวจะหมุนตามเข็มนาฬิกาหมดนะครับหมุนขึ้นตามเข็มหมุนลงทวนเข็มนะครับ หัวตั้งฉากได้90ขางอได้45นะครับ เราก็ปรับขึ้นมาตามความต้องการของเรานะครับพอได้ระดับเราก็เอาตัวนี้เก็บ เวลาเราเดินจะได้ไม่เกะกะนะครับถ้าเราอยากปรับความสูงเราดึงตัวกลางออกกลางมือหมุนออกนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาเหมือนกัน ปรับความสูงในกรณีที่ว่า คนป่วยเราอยากจะเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เขานะครับเช็ดตัวหรือว่าป้อนข้าวให้เขานะครับแล้วก็ปรับความสูงให้เหมาะกับเรา เวลาเราก้มเราจะได้ไม่ปวดหลังนะครับ ตัวนี้ ครับ ตัวนี้ความสูง นะครับวัดจากพื้นถึงพื้นเตียงเนี่ยจะได้ประมาณ76เซนนะครับความต่ำสุดจะอยู่ที่วัดจากพื้นถึงพื้นเตียงจะอยู่ที่46เซนนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจ ติดต่อร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ได้เลยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน QR code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ 30 คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา 084-658-1187 หรือ 089-4799822 นะครับ ร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับ ร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน 3 ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ